สวัสดีครับ มาพบกับช่วงกระแสต่างประเทศ SPECIAL เราจะรวบรวมข่าวสารวงการฟุตบอล ข่าวดัง ข่าวเด่นของฟุตบอลต่างประเทศให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับ เรียกได้ว่าระเบิดฟอร์มเทพออกมาเลยนะครับ ในเกมคืนวันจันทร์ที่ผ่านมาสำหรับเจ้าหนูโคล พาลเมอร์ หลังจากเจ้าตัวทำ สี่ ประตูช่วยให้เชลซีเปิดรังสแตมฟอร์ดบริดจ์ไล่ถล่มเอเวอร์ตันไปแบบขาดลอย หก ประตูต่อศูนย์ผลงานจากนัดล่าสุดถือเป็นหนึ่งในสิ่งที่แสดงให้เห็นเลยว่าทำไมหลายคนถึงยกให้โคล พาลเมอร์เป็นหนึ่งในการเสริมทัพที่ดีที่สุดของพรีเมียร์ลีกประจำซีซั่นนี้ หลังจากที่เจ้าตัวย้ายมาจากแมนเชสเตอร์ซิตี้ด้วยราคารวม สี่สิบสอง ล้านปอนด์และ สี่ ประตูที่เขาทำได้ในนัดล่าสุดทำให้เกิดเกร็ดที่น่าทึ่งอย่างมากด้วย ที่ผ่านมานะครับเชลซีเคยมีนักเตะชั้นยอดอยู่หลายต่อหลายคน ไม่ว่าจะเป็นดิดิเย่ ดร็อกบา แฟรงค์แลมพาร์ด เอเดนอาซา และดิเอโก้คอสตาแต่เพื่อนๆเชื่อหรือไม่ยังไม่มีใครทำได้แบบโคล พาลเมอร์มาก่อน เพราะตอนนี้นะครับดาวเตะชาวอังกฤษถือเป็นนักเตะเชลซีคนแรกในประวัติศาสตร์ที่ทำประตูในเกมพรีเมียร์ลีกที่สนามสแตมฟอร์ดบริดจ์ได้ถึง เจ็ด นัดติดต่อกันเลยทีเดียวสำหรับผลงาน หก นัดก่อนหน้านี้ที่โคล พาลเมอร์ลงสนามในถิ่นสแตมฟอร์ดบริดจ์และทำประตูให้กับเชลซีได้นั้นประกอบไปด้วย หนึ่ง ประตูในเกมที่ชนะเชฟฟิลด์ยูไนเต็ด สอง ประตูต่อศูนย์ การทำได้ หนึ่ง ลูกในเกมที่พ่ายวูฟแฮมตันวันเดอร์เลอร์คาบ้านไป สอง ประตูต่อ สี่ หนึ่ง ประตูในเกมทุบนิวคาสเซิลยูไนเต็ด สาม ประตูต่อ สอง การเหมา สอง ประตูในเกมที่เจ๊ากับเบิร์นลี่ สอง ประตูต่อ สอง และแฮตทริกในเกมสุดเดือดที่ชนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไป สี่ ประตูต่อ สาม และในค่ำคืนเมื่อวันที่ สิบห้า เมษายนที่ผ่านมานะครับทำให้พาลเมอร์กลายเป็นนักเตะอายุน้อยที่สุดอันดับที่ ห้า ที่สามารถทำประตูได้อย่างน้อย สี่ ลูกภายในนัดเดียว ในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษที่อายุ ยี่สิบเอ็ด ปี สิบเอ็ด เดือน เก้า วัน ต่อจากร็อบบี้ฟาวเลอร์ ยาคูบูอเยกเบนีร็อบบี้ฟาวเลอร์ และอันดับหนึ่งคือไมเคิลโอเว่นที่ สิบแปด ปี สิบ เดือน สิบ วัน นอกจากนี้นะครับโคล พาลเมอร์ยังนับเป็นนักเตะคนแรกของเชลซี นับตั้งแต่ช่วงเดือนมีนาคมปี สองพันสิบ ที่ทำประตูเกมลีกได้อย่างน้อย สี่ ลูกภายในนัดเดียว โดยคนสุดท้ายก่อนหน้านี้นะครับที่เขาทำได้นั่นก็คือแฟรงค์แลมพาร์ดและหากนับเฉพาะประตูจากจุดโทษที่โคล พาลเมอร์ยิงเข้าตลอด เก้า ครั้งที่รับหน้าที่สังหาร เป็นรองสถิติสูงสุดตลอดกาลของยายาตูเร่ที่ยิงไป สิบเอ็ด ครั้งเป็น สิบเอ็ด ประตู และการยิงแฮตทริกให้ได้สักนัดหนึ่งก็ถือว่าทำได้ยากแล้ว ต่อให้จะเป็นการเล่นในบ้านของตัวเองก็ตาม แต่การที่ทำได้ สอง นัดติดต่อกัน ยิ่งถือว่าทำได้ยากกว่าเดิมเสียอีก และนี่ส่งผลให้โคล พาลเมอร์เป็นนักเตะเชลซีคนที่ สอง เท่านั้น ที่ทำแฮตทริกในพรีเมียร์ลีกกับการเล่นในถิ่นสแตมฟอร์ดบริดจ์ได้ถึง สอง เกมติดต่อกัน ต่อจากดิดิเย่ ดร็อกบาที่เคยทำไว้ในฤดูกาล สองพันเก้า และ สองพันสิบ ในด้านผลงานส่วนตัวของโคล พาลเมอร์ในฤดูกาลนี้นะครับ เขาลงเล่นให้เชลซีรวมทุกรายการ สามสิบแปด นัด ทำไป ยี่สิบสาม ประตูกับอีก สิบสาม แอสซิสต์ และปัจจุบันนะครับครองดาวซัลโวร่วมพรีเมียร์ลีกร่วมกับเออร์ลิงฮาแลนด์อยู่ที่ ยี่สิบ ประตู ซึ่งบอกเลยนะครับฤดูกาลนี้เจ้าตัวมีลุ้นรางวัลรองเท้าทองคำหลังจบฤดูกาลนี้แน่นอน และกลับมาพบกับช่วงกระแสต่างประเทศ SPECIAL ได้ใหม่ ฝากกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราทีมงานกระแสต่างประเทศกันด้วยนะครับ